สวัสดีครับพี่นาลี สวัสดีครับพี่กมลชนก สวัสดีพี่มินครับ พี่มินมาใส่กันนะครับ เรียนสนุกเลย สวัสดีพี่บีบีครับ สวัสดีพี่ตาสีครับ สวัสดีพี่นาลีอะไรยังดีกว่ามาช้า เหงาอ่ะเน่งบอกเหงา อยากเล่นลูกบอล รีบเมนก็ยังไม่เอาลูกบอลมาให้ทีเอง เป็นทีมงานส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ครับ สวัสดีแม่หมูยิงครับ นี่โชว์ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เอ็นดู
สวัสดีค่ะหมูเวียน สวยค่ะลูกแล้วเมื่อกี้คืออะไรนะเดี๋ยวเผลอ
ลูกก็อยากถ่ายคลิปก็อยากถ่าย
เอาโทรศัพท์มานี่มาจะถ่าย
อยากมีสี่มือ
นี่วันนี้โปรแคร์ครับหาคู่ได้ครับ มีอะไรกับมัง Good evening Starbucks Good afternoon เล่นนี่ ไงท้อง แต่เขาก็จะแงบๆบ้าง ปลาดุกตีนเทนหนาวด้วย ปลาดุกไซส์กิโลน่าจะ200 กว่าโลครับ เรื่องรอบ้านใหม่นะอีก3ไปอ่ะถ้าบ่อใหญ่ บ่อใหญ่ ผมว่า หงายท้องเหรอ แล้วขอบคุณนะทุกคนพี่ทิฟฟี่วางกล่องนะครับมีกล่องนะ ก็เบลครับ พี่เบลมาทำงานแถวนี้แล้วไม่แวะมาหาไม่แวะมาหาหมูเด้งเหรอครับพี่เบล สวัสดีครับพี่ทีที รูปไม่หล่อนะครับ ตัวจริงก็หล่อครับไม่ใช่แค่รูปนะ รูปหล่อ งั้นผมขอเป็นลูกของแม่
เก่งอ่ะ
อ้วน
เหมือนโจน่าเลยลูก เนี่ยพี่วางอย่างนี้เลย
เหมือนเล่นบอลอะเพราะมังอยู่นิ่งยังไม่เล่นนะ ต้องกำลังอยู่นิ่ง หุ่นผิวหุ่นเก่ง เลย เปิ้ลเด้งคิดถึงอีกพรุ่งนี้หยุด ตอนนี้ใส่เสื้ออะไร ใส่เสื้อยืดครับปกติฮิปโปเป็นสัตว์หากินกลางคืนทำไมกลางคืนเขาหลับครับ อิ่มจากตอนเย็นไงครับ กลางคืนเลยหลับ มือเปิดกล่องอะ ลงไลน์แล้ว มือเปิดกล่อง ออกกำลังกายใต้น้ำครับ กันยาจำไม่ได้ครับแล้วอะ มันเป็นฮิปโปตัวอื่นกันหมดแล้ว ทำไรอะเด้ง ไปไหนอะ คุยไม่ชมอะ เด้งอยู่
หนูวิ่งต่อไหมคะ หนูวิ่งต่อไหมคะ เหนื่อยไหมลูก กินหญ้า